คำว่าบ้านนอกเข้ากรุง ยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเนาะครับ คำว่าการเข้าสังคมนี่ มันยังใช้ได้ทุกยุคสมัยคือเก่านะครับแม่นบ่ทุกยุคทุกสมัยคือเก่านะสวัสดีครับ FC พยาบาลฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคแล้วก็ FC สอดรู้สอดเห็นนิวทุกทุกท่านนะครับที่น่ารักทุกๆคนนะครับเด้อ ล่าสุด สาวลูกสองครับครูเตือนเรื่องการถ่ายคลิปครับพี่น้อง เพราะว่าไปหยัง การถ่ายคลิปนี่มันอันตรายเด้ครับพี่น้องมันบ่แม่นว่าบ่อันตรายนะครับพี่น้อง ไปหยังผมจะว่าจังซั่นว่าติเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนนานาชาติความปลอดภัยของลูกคนอื่นความปลอดภัยของนักเรียนนี่ต้องมี บ่แม่นมาซุ่มซี่ซุ่มหาสิไปถ่ายคลิปได้เด้อครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนนี่เขาบ่อยากให้บางคนนี่เขาบ่อยากให้ฮู้ผู้อื่นฮู้ด้วยซ้ำว่า ลูกเจ้าของอยู่ไสเรียนอยู่หม่องใด บางคนก็เลิกกับผัวบางคนก็เลิกกับเมีย เอาลูกไปเรียนหม่องนี้ก็คิดว่าปลอดภัยแล้วบ่มีการถ่ายคลิป สาวเจ้าลูกสองนี่ไปถ่ายปั๊บติดขึ้นมา อ้าวผัวฮู้ว่าบ้ามันอยู่หม่องนี้เว้ย ไปลอยลักเอาลูกไปเฮ็ดจังไดเอาเมียฮู้ว่าอยู่หม่องนี้ไว้ตามไปล่าวี่เฮ็ดจังไดเอา แม่นบ่ครับ นี่แหละครับนะเขาถึง เอิ้นว่าโรงเรียนนานาชาติมีการป้องกัน ถูกเตือนครับพี่น้อง ว่าอย่าถ่ายคลิปห้ามถ่ายคลิปแบบนี้แบบนี้คันที่ถ่ายคลิปก็ต้องได้รับอนุญาตต้องมาขออนุญาตก่อน เป็นจังไดล่ะครับ คิดว่าเจ้าของดังเจ้าของเป็นที่ฮู้จักอินฟลูเอนเซอร์ คนฮู้จัก หลายล้านคน คิดว่าเขาสิฮู้จัก คิดว่าเขาสิเกรงใจบ่เด้ครับ คนฮู้จักคุณก็จริงอยู่เขาอาจสิบ่ฮู้จักคุณหรือว่าเขาฮู้จักคุณแต่ว่า เขา ต้องรักษากฎระเบียบ แม่นบ่ครับดีบ่ดีเขาอาจสิบ่มักขี้หน้าคุณก็ได้ <laughs> เพียงแต่ว่าเขาอยาก เขาไอ้ ยังกว่าเขาเห็นแก่ผลประโยชน์ของโรงเรียนซื่อๆแม่นบ่ครับ นี่แหละครับนะ หลายๆคนเนี่ย อาจจะแบบว่าแค่ถ่ายคลิปเองมันเป็นอะไรนักหนาทำไมไม่ให้ถ่าย FC สาวลูกสองครับพี่น้อง ทำไมไม่ให้ถ่ายล่ะทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยทุกคนนะ ลูกของไอ้แต่ละคนที่ไปเรียนเนี่ยเขาบ่ได้มีคนจนเด้อครับเด้อเขามีแต่คนรวยๆเขาก็ต้องปกป้อง ลูกของเขาคือกันและก็สถาบันการศึกษาเนี่ยนะโรงเรียนเนี่ยเขาก็ต้องปกป้องเด็กน้อยปกป้องไอ้ ยังก็ล่ะ ปกป้องสไตล์ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะปกป้องเด็กน้อยนั่นแหละ คอยดูแลคอยปกป้อง นะ นั่นแหละแม่นบ่ครับ ต้องดูแลแทนผู้ปกครอง มันบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆสิไปถ่ายตะเลิงเติงปังตะเลิงเปิงปังเด้พี่น้อง เรื่องแบบนี้นี่นะครับนะ มันก็ต้องแบบว่าจังไหนล่ะ เป็นสิ่งที่ควรรู้ เพราะว่าตอนที่เขาไปพาลูกไปสมัครไปเบิ่งนี่เขาก็ต้องบอกอยู่แล้ว แม่นบ่ครับ แต่ว่าหลายคนก็แอบสะใจครับนะหลายคนก็แอบสะใจมันถือเบิ่งดูว่าซั่นเด้มันสิเป็นจังไดว่าซั่นเด้ คือโพดคือโพดแท้ อยู่ต่างจังหวัดแล้วเรียนอยู่ต่างจังหวัดน่ะบ่มักบ่จังซี่น่ะ เรียนอยู่ต่างจังหวัดแล้วบ่มักบ่คนฮู้จักคนเกรงอกเกรงใจเขาไปเบิ่งในเมืองเป็นจังได บ่มีความเขาบ่ได้เกรงใจเด้อเขาเอายึดความถูกต้องไว้ก่อนบ่ได้เขาบ่ได้เอาถูกใจเด้อในเมืองอะน่ะในโรงเรียนนานาชาตินะครับพี่น้องนะครับนะ วันแรกแล้วก็โดนซะและตายแหละตายแล้วอะไรกันว่าแบบนี้ <laughs> เอากันแล้วแต่พวกเจ้าแล้วนะครับนะ มื้อแรกก็ถือคอมเพลนซะแล้วนะครับนะบ้านนอกเข้ากรุงบ้านนอกเข้าเมืองก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยเป็นคือกันเบิดล่ะครับข่อยก็บ่ได้บอกว่าข่อยบ่เคยถือข่อยก็บ้านนอกข่อยก็ถือคือเก่าซุมื้อข่อยก็เด้อเด้อดาดาข่อยก็ถือคือเก่าล่ะ เพราะว่าข่อยก็บ้านนอกคือเก่าแม่นบ่ล่ะแต่ว่าสิ่งที่ควรรู้มันก็ต้องสมควรรู้นะครับนะแม่นบ่โอ้ยแต่ว่าสิ่งที่แบบว่าจังไหนล่ะหลายๆคนมองว่าเอ้ย การที่โดน ยังก็ ถือขนาดนี้แล้วยังเอาคลิปมาลงอยู่หมายความว่าจังไดฮ้อนเงินตีว่าซั่นได้ลางคนก็ถามนะ <laughs> โอ้ยเขาก็อยากสิบอกว่าลูกเขาไปเรียนหนังสือละเด้อเขาบ่ได้ฮ้อนดอกเงินน่ะ เขาด้วยเป็นร้อยล้านพุ่นเนาะ มูลมั่งสังขยาเขาก็หลาย ล่าสุดค่าฟงคาเฟ่เขาก็บ่ดูแลแล้ว เขาก็ย้อนไปผู้อื่นดูแลแล้วผู้ใดอยู่บ้านก็ดูแลกันเอาเองเด้อเห็นบ่น่ะ โนสนโนแคร์บ่เห็นติแม่นบ่เอ้ยนะครับนะ ถ่ายคลิปบ่ว่าสิเป็นการถ่ายคลิปบ่ว่าสิเป็นการไลฟ์สดนะครับนะ มันก็ต้องมีการมีมารยาทนะครับนะ นะครับนะ อันนี้ครูบอกดีๆเด้ครับนะแล้วก็เข้าใจอยู่ดอกบ่ฮู้ว่าเราเสียอีกบ่ครับเป็นที่เข้าใจกันนั่นแหละนะครับนะ ผมสิบอกให้นะชีวิตต่อไปนี้นะครับนะมันสิมีแต่ความยุ่งยากขึ้นอีกนะ เพราะว่าไม่อย่างเจ้าไปใช้ชีวิตในเมือง เจ้า ตอนที่เจ้าใช้ชีวิตในเมืองนี่เจ้าเป็นโสด เจ้าบ่มีลงบ่มีลูก แม่นบ่ล่ะบอกง่ายๆเป็นสาวซ้ำน้อยละโอ้ผู้สาวซ้ำน้อยไปอยู่ในเมืองแล้วไม่เฮ็ดจังไดก็ได้บัดที่นี่เจ้าไปอยู่ในเมือง เจ้ามีลูกเด้อบัดที่นี่ เจ้าแบกภาระอันหนักตึงนะ คือจังไอ้ไส้กุยเว้าแหละนะครับนะแบกภาระอันหนักตึง ผู้ใดนอจีดึงออกให้ลานะ <laughs> โอ้ยกูละปวดหัวกับเพลงหันมาทางนี้กูก็ปวดหัวหันไปทางพุ่นก็ปวดหัวโอ้ย แต่ละมือแต่ละเวทมีแต่เรื่องมีแต่เล่า นะหนึ่งวันพันเรื่องราวนะครับว่านะครับนะ มีเงินอย่างเดียวบ่ได้เด้อครับคุณแม่นะครับนะเขาต้องมีความรู้ในการเข้าสู่สังคมน้ำนะเจ้านะ ความเปลี่ยนอยู่ไอ้ยังก็เฮือนชีวิตเจ้าที่สิไปอยู่ของพุ่นน่ะมันสิมีพบพ่อแต่ความยุ่งยากกันล่ะเพราะว่าหยัง มัน ในเมืองเนาะ ตื่นเช้ามากการรถติด แลงมากการรถติดนะเที่ยงมากการรถติด ดีบ่ดีฮอดหน้าฝนมาน้ำท่วมอีก <laughs> เขาหนีจากน้ำท่วมเขาหนีจากมลภาวะข่อยมีเงิน100 ล้านข่อยบอกเลยข่อยบ่ดิ้นรนเข้าไปอยู่ในกรุงเทพเด้อข่อยสิบอกให้ แต่ขนาดข่อยบ่มีเงินข่อยยังดิ้นรนออกหนีจากกรุงเทพมาเพราะว่าไม่หยัง ข่อยเมื่อยบอกตรงๆรถเมื่อยคักพี่น้อง ในกรุงเทพแต่ชีวิตในกรุงเทพไปว่ามันม่วนอะไร เอ้ยสารพัดนะครับนะบ่ฮู้จักกันบ่เอิ้นกินกันกินข้าวเด้ อย่างผ่านก็บ่ได้เอิ้นกันกินข้าวเด้อย่างกินบ้ามๆน่ะบ่คือบ้านเฮาเด้ นะครับนะนี่แหละ คนเฮาน่ะมันต้องไอ้ <laughs> หยังก็มันต้องฮู้จักประมาณตนละบัดทีนี้มันต้องฮู้จักการเข้าสู่สังคมนะแม่นบ่ครับนะเพิ่งเข้ากรุงเทพติคือเห็นเขาแต่เด็กน้อยพุ่น โอ้ยนะ อ๋อแม่ก็บ่ครู่ใจเย็นๆเนี่ยก็แล้วกันคุณแม่เพิ่นเพิ่งเข้ากรุงเทพนะใจเย็นๆนะครับนะให้แม่เพิ่นปรับตัวก่อน ให้แม่เพิ่นปรับตรงปรับตัวก่อนนะครับนะสังคมในเมืองมันเป็นจังซี่ละนะ เอานะครับนะจักสิว่าจังไดแหละ เนาะแม่นบ่นานาชาติเขาเคร่งครัดนะครับเด้อเรื่องกฎระเบียบขนาดคนไปรับต้องส่งบัตรต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับนะต้องว่าเป็นไอ้ ต้องเป็นผู้นั้นผู้นี้ นะ บ่แม่นว่าคนไปรับ เป็นอีกคนนึงเนี่ยเขาบ่ให้ขึ้นรถเด้ แม่นบ่บ่แม่นว่าชินกับการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก แบบว่าไปแบบว่าไงล่ะไปหาอยู่หากินน้ำไอ้น้ำพุ่มไม้จังซี่น้ำก่อไผ่จังซั่นหาหน่อไม้นะหาเห็ดนะ <laughs> แบบนั้นก็บ่แม่นเด้พี่น้องแม่นบ่ครับนะโอ้ยนะครับนะ สิเอาแต่คอนเทนต์ก็บ่แม่นเด้ สิมายิ้มแย่ๆก็บ่ได้แล้วบัดทีนี้ แม่นบ่พี่น้องเอ้ยหน้าลาเต็งเซ็งไปบ่ถือคู่เหน็บเอาถือคู่ว่าเอาน่ะ หน้าเปลี่ยนสีหน้าถอดสีบ่ได้เด้ครับนะเรื่องแบบนี้อย่าหาเฮ็ดนะ กฎระเบียบเขาเคร่งครัดขนาดเด้โรงเรียนนานาชาติสิบอกให้ นะ โอ้นะ อดเอาซะว่าแหละนะ อดเอานะเพราะว่าได้ไปอยู่แล้ว จังได อีกคนนึงก็สิตามไปนะอีกคนนึงน่ะตอนนี้ก็เขาก็เท่าใดปีนึงขวบนึง ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับนะยิ้มบ่ออกเลยแล้วเจอไอ้ ครูในเมืองบ่คือครูบ้านนอกเด้ ครูในเมืองนี่โหดถ้าได้สิบอกให้ สิมาแบบอันนี้ครูในเมืองว้ายเพิ่นหยุมหัวเอาเลยแล้วเพิ่นบ่ได้สนใจที่ว่าเจ้าเป็น อินฟลูเอนเซอร์บ่เจ้าเป็นนักร้องนักแสดงหมอลำบ่คันผิดกฎเพิ่นนำข้อแหล่หยุมข้อแหล่เด้อแม่นบ่นานาชาติเด้อนะ บ่แม่นไอ้หยังก็ล่ะ เรียนโรงเรียนไอ้น้ำไฮนาเด้อสิบอกให้นะครับแต่เคร่งครัดนะเรื่องโมนี่นั่น ไปนะเขาบอกแต่ภาษาปากีสกันก็ฟ้าวไปเว้า ไปฟ้าวไปเว้าภาษาปากีสศึกษาเอาบอกว่าข่อยก็บ่ใครได้เก่งเหมือนในภาษาปากีสแต่ว่าซั่นในเพิ่นว่าน่ะ ก็บ่ได้เก่งอะเจ้านะบ่มีแนวเก่งจักอย่างดอกอาศัยบารมีผัวล่ะแต่ก่อนนั่นน่ะ ผู้ใดสิว่าผัวอาศัยบารมีเจ้าน่ะบ่เจ้าเนี่ยอาศัยบารมีผัวล่ะ ลองบริหารเองมึงดูสิเก่งส่ำใดบัดนี้นี่ นะครับนะคือว่าล่ะครับคุณแม่เป็นดาราเนาะก็ต้องถ่ายคลิปอยู่ตลอดนะครับนะจริงๆดาราเขานี่สิไปแบบยังอ่ะเขาสิบ่ถ่ายมั่วซั่วเด้พี่น้อง เขาสิใช้ชีวิตของเขาเขาสิแบบอันนี้เวลาเขาถ่ายเขาจังถ่ายเด้ถ่ายคลิปเนาะฮอดหม่องแล้วเขาจังถ่ายเด้เขาสิบ่ใครถ่ายแบบมั่วซั่วปานใดเพราะว่าเขาก็ระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างกันเขาก็ย้านเขาหลุดนะแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวหลุดมาอันตรายนะครับนะเอ้ยนะครับนะ นี่แหละความปลอดภัยของลูกคนอื่นนำเด้ออย่าว่าแต่ว่าลูกเจ้าของไปอยู่เด้อ ลูกของคนอื่นเขาก็ต้องการความปลอดภัยคือกัน นะ มันบ่ฮู้ได้ว่ามีผู้ใดจ้องจับบ่มีผู้ใดจ้องไอ้ลูกของคนอื่นอยู่บ่ บ่แม่นว่าเอาสนุกอย่างเดียวนะครับเด้อสิบอกให้นะคุณสาวลูกสอง ระมัดระวังซอยคนอื่นเขานำแน่ บ่แม่นว่าสิระมัดระวังโอ้บ่แม่นสิเอาแต่สนุกเจ้าของฝ่ายเดียว